มีเงินแต่ไม่มีแฟน เอาเงินไปซื้อแฟนได้ไหมครับ ได้ครับทำไมจะไม่ได้ ปกติถ้าเราไปซื้อที่ตลาดนะครับ จะประมาณ3โลร้อยแต่ถ้าเกิดเจ้าดีๆหน่อย จะอยู่ที่ประมาณโลละ12,000นะครับ เราก็เลือกได้เลยว่าอยากได้แฟนแบบไหน แต่ความเป็นจริงมันไม่เป็นแบบนั้นสิครับ แต่วันนี้ลุงจะมาคุยถึงประเด็นว่า เงินสามารถซื้อความรักได้ไหม พวกเราเห็นว่ายังไงครับ แต่มุมมองของลุงมันไม่ใช่ของที่ซื้อขายกันได้ครับ มันไม่เหมือนผักไม่เหมือนปลาในตลาด มันต้องใช้ปัจจัยอื่นนอกเหนือจากแค่เงินตัวเดียว แต่เงินอาจจะเป็นส่วนประกอบส่วนหนึ่ง คือพูดง่ายลุงอะไม่เชื่อหรอกครับว่าเงินมันซื้อความรักได้ แต่เงินมันจะซื้อเวลาได้ เวลาที่จะทำให้คนที่เราชอบเข้ามาอยู่กับเรา ในรูปแบบของผลประโยชน์ต่างตอบแทนนะครับ หมายความว่าคนคนนั้นเนี่ยเขาก็ต้องการเงินจากเรา ส่วนเราก็ต้องการเวลาที่อยู่ใกล้ชิดเขาหรือว่าอยู่ใกล้ๆกันใช้เวลาร่วมกัน แบบเนี้ยมันเป็นไปได้ แล้วเราก็เอาเวลาช่วงนั้นที่เราอยู่กับเขาเนี่ย มาตั้งโจทย์ว่าแล้วจะทำยังไงให้เขารักเรา ตรงเนี้ยสามารถทำได้ เงินซื้อได้แค่นั้นครับ ก็คือซื้อได้แค่ตัวครับ แต่ไม่สามารถซื้อหัวใจได้ แต่ถ้าเราเอาเงินซื้อเวลาให้เขาอยู่กับเรานานพอ เวลาเขาอยู่กับเราแล้วเขารู้สึกสบายใจ รู้สึกอบอุ่น รู้สึกว่ามีความสุข ถ้ามันนานถึงระยะเวลาหนึ่งนะครับ อาจจะกลายเป็นความผูกพัน แล้วความผูกพันมันก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่จะก่อให้เกิดความรักตามกันมาได้ภายหลัง แต่อยู่ๆเอาเงินไปซื้อว่ารักผมหน่อยสิ ไม่น่ามีครับ ไม่น่าได้ ซึ่งกรณีแบบเนี้ยเคยมีคนที่ทำทั้งสำเร็จและไม่สำเร็จ ปัจจัยหลักๆก็ขึ้นอยู่กับตัวบุคคลที่เราใช้เงินไปซื้อเวลาให้เขามาอยู่กับเรานั่นแหละ ว่าเขาเป็นคนแบบไหน ถ้าเจอคนดีจิตใจดีก็มีความเป็นไปได้สูง แต่ก็ต้องระวังให้ดีนะครับ บางครั้งก็ไปเจอคนที่นิสัยไม่ดี หรืออาจจะหวังผลประโยชน์ล้วนๆแล้วเราก็หลอกตัวเองอย่างเงี้ย ก็อาจจะทำให้เราเสียใจหรือถึงขั้นหมดเนื้อหมดตัวได้เลยทีเดียว เทคนิคที่2นะครับจะเป็นเทคนิคเกี่ยวกับตัวของเราเองที่ใช้เงินนั้นไปซื้อเวลา ถ้าพวกเราจำเรื่องขององค์ประกอบของความรัก ถ้าใครยังไม่เข้าใจก็ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าของลุงนะครับ ลุงจะบอกว่าความรักจะมี3องค์ประกอบ 1 ก็คือเรื่องของตัณหา 2 ก็คือราคะ 3 ก็คือความเมตตา ทีนี้ถ้าเจตนาของเราเนี่ยใช้เงินไปซื้อเวลาให้คนคนหนึ่งมาอยู่กับเราเนี่ย ถ้าซื้อด้วยความเมตตา ความเมตตาก็คือความปรารถนาดี ความอยากช่วยเหลือ ความอยากเกื้อกูล ความอยากให้เขาประสบความสำเร็จ อยากให้เขามีสิ่งที่ดี อยากให้เขามีความสุข ตรงเนี้ยมีโอกาสประสบความสำเร็จสูง อาจจะสามารถก่อให้เกิดเป็นความผูกพัน แล้วก็ความรักในระยะยาวได้ แต่ถ้าเราใช้เงินตัวนั้นด้วยเจตนาของตัณหา กองตัณหามันเป็นกองหลัก สิ่งที่มันมาพร้อมกับตัณหา ตัณหาคือความรู้สึกอยากเป็นเจ้าของ อยากครอบครอง ซึ่งตามมาด้วยความคาดหวัง ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เราจ่ายเงินไป เราก็รู้สึกว่าเขาเนี่ยเป็นของของเรา เราเป็นเจ้าของเขาทันทีเลย อยากให้เขาทำแบบนั้น อยากให้เขาทำแบบนี้ อยากให้เขาเป็นแบบโน้น อยากให้เขาเป็นแบบนี้ ห้ามไม่ให้เขาทำแบบโน้น ห้ามไม่ให้เขาทำแบบนี้ สิ่งที่ตามมาก็คือสำหรับตัวเขานะครับ ก็คือความอึดอัด ซึ่งความอึดอัดเนี่ยมันตรงข้ามกับความสุขแน่นอนอยู่แล้ว เขาจะอึดอัดเขาจะลำบากใจ แล้วเขาจะไม่ happy แล้วเขาจะไม่มีความสุขแต่เขาจะทน ที่เขาทนเพราะคุณยังจ่ายเงินเขา เพราะฉะนั้นวันหนึ่งที่คุณไม่จ่ายเงินเขาเขาก็จะไม่ทน แล้วสุดท้ายก็คือเรื่องของถ้าคุณจ่ายเงินก้อนนี้ไปเพื่อซื้อเวลาให้เขามาอยู่กับคุณเพียงเพราะเรื่องของราคะ ลุงแนะนำนะครับไปออฟเด็กดีกว่า จ่ายเงินมีเซ็กส์เราก็จบสรุปเทคนิคก็คือถ้าจ่ายเงินไปแล้วนะอย่าทำให้เขาอึดอัด คุณจ่ายเงินไปแล้ว คุณซื้อเวลาที่สามารถอยู่กับคนที่คุณชอบได้แล้วนะครับ หน้าที่ของคุณคือทำให้เขามีความสุขครับทำให้เขาสบายใจ คือต้องไม่ทำให้เขาอึดอัดนะครับ แบบนั้นนะมีโอกาสที่คุณจะได้ความรักจากเขาของมุมมองของลุงนะครับ ที่เป็นหลักการทั่ว ๆ ไปเนี่ย รักคนที่เขารักเราดีกว่า แต่เราก็จะเห็นหลายเคสเลยครับ มันรู้ครับ แต่มันทำไม่ได้ คือมันชอบอ่ะ มันรักอ่ะ ยังไงก็ได้ขอให้ได้มีเวลาได้อยู่กับเขาอ่ะ มันก็เลยมีเคสแบบเนี้ยเยอะแยะมากมายในสังคม community ของพวกเรา ก็ต้องเผื่อใจไว้นิดนึงนะครับสำหรับเรื่องพวกนี้ บางคนก็บอกว่าก็ผมไม่มีทางเลือก ผมถึงต้องทำแบบนั้น ผมแก่แล้ว ใครจะมาชอบผม ผมอ้วนเกินไป ใครจะมาชอบผม ผมหน้าตาไม่ได้ดีนี่ ใครจะมาชอบผม ลุงบอกเลยว่าไม่จริงครับ จำได้ไหมครับ ลุงบอกแล้วคนทุกคนมีคุณค่าของตัวเอง ไม่ว่าคุณจะเป็นแบบไหนก็ตาม คุณมีคุณค่าเฉพาะตัวของคุณ ซึ่งมีคนที่ชอบแบบคุณอยู่แน่นอน คนอ้วน อ้วนแล้วไงครับ มันมีคนบางคนที่ชอบคนเจ้าเนื้อนะครับ ต้องอ้วนเท่านั้น ถ้าไม่อ้วนคือไม่เอาอะนะครับ มีแบบนั้นอยู่ แก่ไปเหรอครับ วัยรุ่นเดี๋ยวนี้ชอบคนมีอายุเยอะนะทรงลุงทรงอะไรพวกนี้นะครับเขาจะชอบนะครับ เพราะว่ามีความเป็นผู้ใหญ่สูงอยู่ด้วยแล้วรู้สึกอบอุ่น แล้วก็ไม่งองแงงงองแงงเหมือนคบเด็กด้วยกัน มันก็จะมีแนวนี้อยู่ หน้าตาไม่ดีก็ไม่ได้สำคัญครับ เคยเห็นไหมครับ คนบางคนหน้าตาไม่ดีแต่ได้แฟนโคตรหล่อมีนะครับ เพราะคนบางคนเขาก็ไม่ได้คบคนที่หน้าตาครับ ไม่ใช่ทุกคนจะเลือกคนจากหน้าตาอย่างเดียวนะครับ บางคนคบคนเพราะว่าโอเคอยู่กับคนนี้แล้วมีความสุข อยู่กับคนนี้แล้วสบายใจ เราทุกคนมีดีในแบบของเรา เพราะฉะนั้นถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องใช้เงินไปซื้อครับ มีหน้าที่เหมือนที่ลุงบอกครับ สร้างสวนดอกไม้ของเราให้สวย พัฒนาตัวเราให้ดีแล้วก็ยอดเยี่ยมที่สุดใน way ของเรา ในรูปแบบของที่เป็นตัวเราเนี่ยแหละ แล้วก็หาคนที่สอดคล้องกับเราที่เขาชอบที่เราเป็นเราอะนะครับ ไม่ได้ชอบเราเพราะเงินของเราอะแบบนั้นน่ะจะง่ายกว่าเยอะ แล้วก็สามารถจะก่อให้เกิดเป็นความเข้าใจแล้วก็ความรัก แล้วก็สามารถคบกันอยู่ได้นานกว่าแล้วที่ลุงพูดมาทั้งหมดในคลิปนะครับ ก็เป็นความเห็นส่วนตัวของลุงล้วนๆนะครับ ก็ไม่ได้แปลว่าอันไหนผิดอันไหนถูก แล้วก็ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเห็นด้วย แล้วบางคนอาจจะไม่เห็นด้วยก็ไม่ใช่เรื่องแปลก เป็นแค่เรื่องที่เราลองมาคุยลองมาเล่าสู่กันฟังว่าใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาบอกลุงได้ ยังไงลุงก็เป็นกำลังใจให้ทุกคน ขอให้ทุกคนโชคดีครับ